โอเคนะครับ PB Card Games นะครับแข่งออนไลน์รอบแรกนะครับคู่ที่ 5 แล้วนะครับมาระหว่างภูริสนะครับฝั่งขวาแล้วก็ P24 ฝั่งซ้ายนะครับ โดยที่ภูริสเริ่มก่อนนะครับ
ตัวแล้วก็จบ turn
อุ้ย อย่าบอกว่าเป็น deck cost ศูนย์ สตาร์ทรอ
แน่นอนอยู่แล้วคอศูนย์เต็มเลย
อ๋อ อุ้ยน่ากลัวนี้ ลงครับคิตานิโจ
อ่า
หนึ่งลดหนึ่งลงครับ
อ๋อ
จ่ายหนึ่งเพื่อจั่วครับไอแลนด์รูท
แลนลูดนะครับการ์ดสามัญของสีม่วงไปแล้วนะครับ ได้ยินเกือบทุกเกมนะครับไอแลนลูด
อืมจะมีอะไรหรือเปล่านะไม่รู้ attack step เลยครับผม
คนนี้ไม่มี burst เซนเนาะไม่มี burst เนาะ
อ๋อ โอเค attack step เลยครับหนึ่ง gem ครับ
ไม่แปดรับไร
หนึ่ง gem ครับ
เหมือนมึงรีบอ่ะ
แน่นอน เดี๋ยวผิด concept
อ่า
นะครับ
จบนะ จัว
จบแล้ว
ออกคอเสร็จ จ่ายสี่ลงแฟกเตอร์ร่างคริสต์มาส แล้วก็หมอเบิร์ดหนึ่ง ตีความสามารถโดดชุดคริสต์มาสหนึ่งใบเพื่อจั่วได้หนึ่ง และอันนี้ชุดคริสต์มาสทั้งสนามพี่กลายเป็นสอง gem
อุ้ย สอง gem ใช่ไหม
Double symbol
ใช่
รับครับ
จบ turn
จะตัด กรอบขอบ รีเฟส มี ตัวข้างยืนเท่าไหร่ครับพี่คอเจ็ด5,000ลงเข้า ยักษ์วิญญาณ แล้วก็ จ่ายสองครับลงอามันตี้ skill ลงมามู่สาม แล้วก็เอาก๊าซสีม่วงขึ้นมือหนึ่งใบ เอาเป็นใบนี้ครับสปิริตที่ไม่ใช่มันแล้วก็ใช่ถูกแล้ว ลงเลยครับ เริ่มเลยครับผม
มาเหมือนมึงรีบอ่ะ
ไอ้ แน่นอน หนึ่ง gem ครับ
ไม่แปดรับ
หนึ่ง gem ครับ3,000
ไม่แปดรับ
ไม่แฟนเหมือนกันหนึ่ง gem ครับ
ไม่แปดนะ กัน
ครับผมไม่แฟน1,000
แล้วก็ Excel หยุด turn
ไลท์เหลือเท่าไหร่ครับพี่
เลย
ไว้เลยหนึ่ง
เชิญครับ
ไหล อ่า จบนะ
จบแล้วครับจบแล้ว
มันเกินไปเยอะนะคือพี่ทำอะไรผิดนี่
ไม่มันเป็น concept deck พี่ต้องเข้าใจ
ตีโดยชุดคริสต์มาสเพื่อได้จัว อ่า จัวก่อน แล้วก็อันนี้เวลาความสามารถมาลงโดดชุดคริสต์มาสได้อีกหนึ่งใบหรือกับเบรฟอีกหนึ่ง แล้วอันนี้เวล3ที่5มิตร ไอ สปิริตฝ่ายสั่งป้องกันไม่ได้เวลาชุดคริสต์มาสตี
มันโดดแค่นี้แล้วใช่ไหมพี่
หมดแล้ว
ไอตัวด้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวด้านขวาสุดสะท้อนแสงริดเอามาไว้ด้านล่างตัวกำลังตีได้ไหม เอออย่างนั้นแหละ
แล้ว พี่หลังจากนี้มีโดดหรืออะไรไหม
ไม่มีแล้ว
เจมเดียวใช่ไหมครับ
เจม2 เจมเพราะอันนี้แจกให้
อ๋อ โอเค
ป้องกันไม่ได้นะลูกนะ
ครับผม แปดครับ
มา
ระเบิดคอไม่เกิน3 เมตรครับทุกตัว จ่าย3
เป็นคนอย่างเงี้ยคนเรา เดี๋ยวนะไล่มีอีก
3ครับ
3ช่วยไม่ได้เลย ความสามารถเมื่อลงเด้งสปีดฝ่ายได้หนึ่งใบ
ตัวนี้ทำอะไรได้ครับ
เด้งตัวไหนก็ไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ เด้งงู
เด้งงูโอเคครับ
แล้วไร้สามก็ชนะไม่ได้อะ จบ
The start draw โอ้ มีเซตครับ มี มีอะไรมั่งวะ
พี่อย่า slow play นะครับนะผิดกฎนะครับ
โอ้ใจเย็นผม slow play ตรงไหน ผมแห่ไปขนาดนี้ผม slow play ตรงไหนผมถามจริง อัญเชิญครับจากนอกมือ skill เมื่อจันเชิญโม่3ครับลดคอร์ส แล้วก็ลด4ครับจากลด3เป็น5จ่ายลด1จ่าย1ครับผม
อืม
ยังไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ลด4ครับลงตัวนี้ครับจ่าย3 ใบนี้ลงมาได้จั่วครับสองใบแล้วก็โดด Imagine จากในแท้หรือจากในมือได้ โดดจากใน มือครับเป็นเทพมารม่วงขอดูด1 เม็ดนะครับตัวไหนมี skill มั่งอ่ะ
ไม่มีแล้วเนี่ย แต่อันนี้มี skill คืนชีพได้ถ้าเห็นไอ้ดีว่าตายกันนะ
ต้องเวลไหนครับ
มันตอนทำงานตอนอยู่ในสุสานไอ้ที่ต้องจ่ายอะ
อ๋อ ก็ดูด1 เม็ดก็ได้ครับพี่
ตัวเนี้ยนะเดี๋ยวมันก็ใกล้ตายพอดี
ใช่ครับแล้วก็โอเค แล้วก็ใบนี้มันต้องเวล ผมขอ set burst ครับ มันคืนชีพได้ใช่ไหม
ต้องอยู่ในสุสานก่อนนะแล้วเห็นดีว่าตายแล้วมันจะโดดมาแต่ว่าด้านปริมาณพี่ก็แพ้แล้วแหละ
หนึ่งเกมครับคิตานิโด
กัน
ผม1,000ครับ
ก็ตายไป
ตัวนั้นยืนเท่าไหร่ครับ
12,000
หนึ่งเกมครับ
เริ่ม
1,000
โอ
โดดอีกตัว
้
ถ้าโดดอีกตัวหนึ่งลุยต่อได้แล้วถ้าโดนทำลายนี่
ได้การ์ด Excel นะครับพลิกเกมไป